นี่นะครับตานึกครับ
อันนี้ยังไม่ได้เอาหญ้าออกเพราะว่า
เจ้าของสวนตานึกสวนทุเรียนตานึก
เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะ ลุยหญ้าออกหมดสะอาดสะอ้าน
มันต้นปลูกปีกับ1 เดือนหรือ13 เดือน
นี่จะไป
อันนี้ต้นนี้เป็นป่วย
ป่วยแล้ว
ป่วย สังเกตว่าแถวนี้ต้นป่วย
อันนี้ป่วยแล้วกำลังจะฟื้นแตกยอดมาใหม่นะอันนี้
อันนี้
นี่ต้นไม่ป่วยทางนั้น
นี่ตอนนี้ต้นใหญ่มากเลย ลำต้นใหญ่
ลำต้นใหญ่
ต้นใหญ่แข็งแรง
นี่
ปลูกแซมต้น กล้วยนะครับมันขึ้นแข่งกับต้นกล้วย นี่ อันนี้ต้นใหญ่มาก ปลูกพร้อมกัน
ต้องใบเขียว เหลื่อมแมบแบบนั้นยังงาม
อันนี้ก็เนี่ย
นี่ก็เตรียมตัวป่วยอยู่นะ
เชื้อราเหรอ
ดูแลระวังยากนะครับ
เรียกว่าเชื้อรา
ดูแล
เชื้อราขึ้น
เป็นเชื้อรา
ดู
ตัวนี้ป่วย
ป่วย
ป่วยต้นอย่างใหญ่เลยสูงอย่าง
กำลัง จะรักษา ดูแลต้อง
หญ้ามันเยอะ
นี่มันต้องงามมันคือต้น
ดูแล
มาก
ใบเหลือมแมบอยู่นี่1 ปี 1 เดือนของแก9 เดือน
ต้นนี้สวยนะต้นที่ต้นใหญ่สวย
นู่นทางนู่น3-4 ต้น
ปะปนกันไป
ทุเรียนหมอนทองนะครับ
เอากิ่งพันธุ์มาจาก
จันทบุรี
จันทบุรี
เนี่ยต
สวนนี้4 ไร่
้นสูงเท่าคนนะเนี่ย
4 ไร่ปลูกไป
มันต้อ งขึ้นแบบนี้งาม
90 ใช่ไหมตา ปลูกไป 90 ต้น
ทั้งหมด นี่ต้องได้แบบนี้มันถึงจะ อย่างนี้ได้ถึงจะไว้ใจได้นี่ แบบนี้
อันนี้ยังไม่ได้เอาหญ้าออกเจอพายุมาเมื่อกี้
ก็พอได้นะต้นเนี้ย
ป่วยไปหลายต้นเลย
ต้นนี้อีกปีกว่าก็ออกดอกแล้วนี่
ปีกว่าออกดอก
ต้นนี้
อุ้ยใหญ่อยู่นะเป็นพุ่มสวย
โอ้
เนี่ย
โหนี่ต้นนี้ต้นสวยจริงๆครับเนี่ยต้นนี้
มากเลยต้น
ต้นนี้อีกปีกว่าก็ออกดอก
ไปยืนดิ
กับต้นนั้น
ยืนใกล้ๆเห็นขนาดคน
เอาตาไปยืนใกล้ๆ
เจ้าและ
เอา ไป
เหมือนกันของนาดอะไรบ้าง
โอ
นี่
้ นี่ขนาดเท่าตัวคนนะครับ160 เซน170 เซนได้มั้งครับเนี่ย
ได้
ก็ชื่อนาฏเขานาฏนะเป็นเจ้าของเป็น
นี่
เอาเข้าธนาคารยังได้เลยเขาว่าเขาประกอบเนี่ย
อันนี้ นี่ ขึ้นแล้วครับเนี่ยขึ้นปลายยอดแทงยอดขึ้นสูงมาก
รอคอ
กำลังขึ้นอันนี้ที่มันเคยไอ้นั่นใช่ไหมเนี่ย
เกือบป่วยแต่มันก็ดีขึ้นแล้ว
กำลังจะฟื้นขึ้นตอนนี้ป่วยอันนี้กำลังขึ้น
แมวมันเอาน้ำหมักมาใส่
กำลังฟื้น
เนี่ยต้นนั้นเห็นไหมเนี่ยต้นที่จะได้ผลก่อนเนี่ย
อืม
พวกนี้
เนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่มาก
มีต้น
ต้นใหญ่นะ
แข็งแรงต้นป่วย
นี่ลำต้นแข็งแรง
แต่3-4ต้นตรงเนี้ยที่มีสแลนอันนี้คือที่ปลูกแซมใหม่
หัวนั้นตาปลูกไหม เต็มไหมไม่ได้ตายปลูกเพิ่ม
ที่มัน
อันนั้นพันชนีกับพันกระดุม
โอ้ลำต้นใหญ่มากต้นนี้
นี่ได้แม่ว่าต้นนี้ออกดอกก่อนเท่าคน
ดู
แต่ตาว่าต้นนู่น มีหลายต้นอยู่ที่จะพืชอยู่นี่ทางนี้
อัดปุ๋ยขี้วัวลงไป
แม่มันไม่กล้าใส่มันกลัวเอารามาไอเชื้อรามันวะ มันก็เลยไม่ยอมใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ใส่เฉพาะต้น
ใส่เลยบางนี่
เล็กๆต้นใน ต้นที่ไม่นั่นก็ได้ต้นไม่สุ่มเสี่ยงมากพวกต้นใหญ่ๆก็ ยังไม่ต้องใส่มันเอาต้นที่ต้องการเร่งเพื่อพิสูจน์ เปรียบเทียบ ถ้าไม่มั่นใจ
เอาคูณหน้าดินกวาดหน้าดินขึ้นไปถมโคน
มาดินก็คือนี่แหละมันก็ เลาะต้นนี่แหละ แต่เรายังไม่อยากถมมันมากไง
แบบนี้หากมันลอยนี่มันเป็นหลอก เป็นหลอกโหด
ร่องลึกมากนะครับตอนนี้ร่องลึก
นี่ก็กำลังจะป่วยนี่ คนใหญ่ทำนะ เอาอยู่ไหมนั่นแหละ
เนี่ยทุเรียนนะครับขนาดปีกว่าแล้วนี่ป่วย
มันไม่แน่นอนอ่ะ
ดูแลยากมาก
ตอนแรกคิดว่าจะรอด
เจอพายุเมื่อกี้น้ำขังไป
เยอะ
3-4 วัน มีอาการทันที เนี่ยใบมันร่วงวันนั้นนะ
น้ำขังอันนี้น้ำเยอะไม่ค่อยดี
ไม่เกี่ยวกับน้ำขังเราไม่เกี่ยว
ชอบ
เกี่ยวกับ ว่า
นี่ต้นใหญ่เลยได้อยู่น่าจะฟื้นได้อยู่
ถ้าเราใส่น้ำหมัก มันจะขึ้นมา นะสองต้นนั้น เกือบถอนออกยังแตกกิ่งแล้วนะสองต้นนั้นนะ แต่ถอนออกแล้วทีหนึ่ง
แต่ก็คืนอยู่ใช่ไหม
คืนแตกกิ่ง
ไหนต้นไหน
ต้นที่มีแฉลนโน่น
นี่เหรอ
โน่นที่เกียรติพูน
อ๋อนู่นนะ
เกือบ
เกือบถอนทิ้งแล้ว
ถอนทิ้งว่าจะถอนทิ้งนั่นแหละแล้วค่อยเอามา ทดแทน แต่มันก็แตกกิ่งแตกอันนี้ออก เกือบดีเลยนะ สองต้น
อ๋อต้นนู้นนะที
ที่แฉล่น
มันแห้งแล้วก็ตัดยอดมันออกเลยนะใช่ไหม
นั่นน่ะมันเริ่ม แตกกิ่งมาอีกเยอะอยู่ ตอนนี้ก็ แมงเจาะเยอะเลย
แม่งกินนู่นพ่อง
เนี่ยสมมติโตยอดอย่างสูงเนี่ยมันจะไปสูงแล้ว
อืม โอ้ต้นสูงมากแต่ว่าโดนแมลง
กลางคืนแมงมันอยู่ในป่ามันออกมา เจาะใบ
ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากใหญ่กว่าของ
อืม
พอสมศักดิ์อยู่
เขาว่ามันใหญ่กว่า
ถ้าเปรียบเทียบนะเพราะนั้นปลูกใส่หิน
แยกดูทั้งหมด
แต่นั้นเขาปลูกใส่หิน
โอ้ยหินตัวแห่งดี เอาอีหลีหินลูกรังหินอะไรดี
นี่ฮะ
เนี่ยที่ว่าจะถอนออกสองต้นเห็นบอกมันแตกกิ่ง
เนี่ยตอนนี้
อ๋อ
ที่เก่าตัว
นี่นะ
ถอนออกแล้วนั่น
โอ้ที่ตอนนั้นถ่ายรูปส่งไปให้พ่อดูอ่ะที่ตัดเหลือแต่แบบ
อืม
เนี่ยเกื
ตอเลยอ่ะ
อืม
นี่
อบเอาออกนะเนี่ยมันออกกิ่งออกอะไรกิ่งก้านอีกแล้ว
เหลือแต่ตออ่ะตอนนั้นอ่ะ
กิ่งมันใหญ่ไปมันก็จะนั่น เป็นพุ่มใหญ่
อืม
แสดงว่าคนดูแลเก่งนะ
แก้แล้วก็แก้ไปนี่มันก็เริ่มแก้แล้ว ไอ้พวกที่ต้นป่วยๆมันเอา
อืม
น้ำหมัก มาฆ่าเชื้อฆ่าอะไร
ได้เท่านี้ก็โอเคคือลำต้นอ่ะเห็นได้ชัดว่าลำต้นมันอวบมาก
มันก็ว่าผมจะไม่เร่งให้สูงผมจะเอาให้ต้นมันนี้ก่อน ไอ้แม่มันว่างี้ เอาต้นให้มันแข็งแรงก่อน
เอาให้มันรอดก่อนปีแรก
ผ่านแล้วปีแรก ต่อไปนี้ก็ปีที่สองนี่แหละ
ทีนี้บำรุงกิ่งก้าน
แต่เขาว่าทุเรียนตามที่พ่อไปดูแต่ละสวนนะ ปีแรกมันจะแค่นี้แหละ แต่
อืม
พอเข้าปีที่สองปุ๊บมันจะแตกปุ๊บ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 เลยนะมันจะโตจนผิดหูผิดตาเลย
อืม
เพราะไปดูสวนของบ้านช่องไหม
อืม
นี่ทางเข้าบ้านผู้กองสัน ตอนนั้นดูกระป๊อกกระแป๊กเลยแม่ พอไปเดี๋ยวนี้แม่โอ้2 ปีอะนะ
ต้องดูแลให้ถูกด้วยแหละ แบบ
แต่มันแสดงว่าตาเอา
บำรุงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ปุ๋ยจากไอ้สันมาใส่ถูก เดี๋ยวต้องไปซื้ออยู่ร้านปินชาฟาร์ม ปุ๋ยสูตร10 12 12 12
อันนั้น
17ใช่ไหม
มีอันนี้เลี้ยงปลาดุกนี่
ระวังล้มระวังล้มหลาน
ดู อันนี้ไปดูบ่อปลา
ต้นมะละกอ มะละกอที่ดกมาก
มันจะล้ม
มะละกอ
มันจะล้มนะ
ส่วนนี้ก็เป็นปลาดุก
ปลาดุกตรงนู้นเป็นกบ
นี่เขามาถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะให้เหยื่อมัน ทางนี้
ไปดูฝั่งโน้นฝั่ง
ทางนู้นมันไม่ค่อยกินแล้วมันโตแล้วทางนู้นโตมากเลยทางนู้น มันถึงจะกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่
นี่ครับโอ้
ตัวใหญ่มันไม่ค่อยกินอันนี้ใหญ่ ใหญ่มากเลยตัวนี้ก็กินได้หมดเลย ตรงนี้ขึ้นไปแน่น คนทางนี้ ถ้าจะกินต้องเอาตัวนี้ทางนี้
ฝั่งนี้เหรอ
มันใหญ่ ก็เห็นทับตูไหมเขาดินน่ะที่พ่อที่บอก
ไปไหน
ปดกับเป็ดไม่ได้นี่เลยเนาะ เทียบกันแล้วไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเรานะถ้าพูดไปแล้ว
ขึ้นเลยเดี๋ยวจะพาไปไหน เดี๋ยวพาไปไหน เดี๋ยวพาไปไหน ไปไหนใช่ไหมไปไหน โอเคเดี๋ยวขึ้นมาเลยเดี๋ยวพาไปไหน
น้ำปลาไม่ได้ถ่ายนานเพราะมันไม่จำเป็นต้อง รดทุเรียนก็เลยไม่ได้ถ่าย
ถ่ายแล้วใจ
เนี่ยมันมาไข่อยู่ข้างนอกต้องเอา อะไรมาปิดให้มันอยู่ข้าง นั่งงอกันสองสามแม่
อยู่แถวนี้มันเหงา
นั่น ไก่หมอบอยู่นั่นนี่ มันมาไข่ไปทั่วก็เลยต้องปิดให้มัน มันฝนตกมา
นี่ไก่ไข่
ฝนตกมามันก็ นี่ก็เลยต้องหาอะไรมาปิดให้มัน
แม่ไก่นะครับ นี่ข้อไก่
แค่ว่าเอาฟางลงเลยสิ นี่แล้วฟาง
ครับ
ปิดไว้นี่ ให้มันผสมยาแล้วก็ปกได้อยู่ มันตัดก่อน
พี่เฟืองเคยเห็นแบบนี้ไหม เข้าประตูมิติแล้วเข้าไปเนี่ย